เฮ้ยโทรหาไอ้ปอดีกว่าวะ ฮัลโหลเออปอ อ่าเต็มโต๊ะเลยนะวันเนี้ยพี่เลี้ยงเต็มที่ว่ะ อยากกินอะไรเองสั่งเลยจัดมาให้เต็มที่เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง10 นาทีอยากกินอะไรสั่งมาได้เลย เออเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง เออเออโอเค โห ไม่ยากหรอกโอ้ นานๆกินที โห เออเต็มโต๊ะไปเลย จะกินอะไรสั่งมาให้เต็มที่ประมาณ10 นาทีเดี๋ยวพี่ไป เออเจอกันที่ร้านเลยเออร้านเก่านั่นแหละ เออ โห เมียพี่เหรอ มันอยู่ ในโอวาทพี่ในโอวาทพี่นั่นแหละ มันไม่กล้าเหยียมหรอกโห แค่เมีย เตะเนี่ยฝาห้องก็ได้โถกลัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยอย่าป๊อดดิอย่าป๊อดสมชื่อดิวะ โอ้ อ่ะ10 นาทีเจอกันแค่นี้แต่งตัวหล่อๆไปเลยโอเค กูรอมาตั้งนานแล้ว เผื่อมันจะกลับมาจากทำงาน มันไม่รู้หรอก กูนี่แหละฉลาดกว่ามัน <laughs> อย่างเงี้ยก็ต้องหวานหมูไอ้แบงค์สิวะ <laughs>